พระทรงเป็นแม่ฟ้าประชาราษฎร์ ทรงเปลื่อนปราดคู่บดินทร์เป็นสยาม พระทรงนำศิลปาชีพทั่วเขตคาม เรื่องลือนามแหล่งล่าแดนฟ้าไกล พระทรงเป็นป่าไม้งามตามรอยพ่อ สืบสานก่อต่อแผ่นดินถิ่นไสว พระทรงเป็นมารดาแห่งไหมไทย มัดหมี่ไหมงามวิไลใส่ใจธรรม ทรงเป็นแม่ทรงเป็นครูผู้ประเสริฐ ทรงเป็นเลิศดูแลสุขทุกคืนค่ำ ข้าพระบาทน้อมถวายพรพระองค์ผู้ทรงธรรม ทรงเลิศล้ำพระนามครูคู่แผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายไพบูลย์พันธนิติ ประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะทำงานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดสกลนคร